สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องพรพระบ้านอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆน้องพรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพรด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องพรใน อี พี ที่ หกสิบสี่ กันแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อี พี ที่ หกสิบสี่ แล้วนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าชอบนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะจ๊ะ ก็สามารถโทรหาน้องพรได้เลย เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้เลยนะจ๊ะ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกโอนก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องพรด้วยนะคะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะจ๊ะ รายการที่หนึ่งก็จะเป็นกะลาแกะนะจ๊ะพี่ๆจ๋า กะลาแกะนะจ๊ะพี่ๆรายการต่อไปจ้ะ รายการต่อไปเป็นตะกรุดคู่เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ ตะกรุดคู่เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจเนาะ สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ที่เบอร์ หรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะรายการถัดไปจ้ะ รายการถัดไปก็จะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไปจ้ะรายการถัดไป ก็จะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆแต่ว่าลักษณะเนื้อจะค่อนข้างเบานิดนึงนะจ๊ะพี่ๆลักษณะเนื้อจะค่อนข้างเบานิดนึงนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้เป็นเนื้อแบบชัดๆนะจ๊ะพี่ๆเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะพี่ๆสามารถขอดูรูปได้เลยนะจ๊ะโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างนะจ๊ะพี่ๆ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะน่ารักทุกคนเลยที่อุดหนุนน้องพรในทุกคลิปเลยนะคะพี่ๆน้องพรต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ รายการต่อไปก็จะเป็นพระ พระเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะแต่ว่าเลี่ยมนาคนะพี่ๆพระเหรียญเก่าไม่ทราบที่แต่ว่าเลี่ยมนาคนะจ๊ะพี่ๆ ตรงนี้จะเป็นนาคนะพี่ๆนะตรงนี้จะเป็นนาคนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ารายการถัดไปก็จะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆพระหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างนะจ๊ะพี่ๆ ถ้าสนใจก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ารายการถัดไปก็จะเป็นเข็มกัดหลวงพ่อโสธรนะจ๊ะเข็มกัดหลวงพ่อโสธรนะจ๊ะ น้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็น ของเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ของเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไปจ้ะพี่ๆ รายการถัดไปจ้ะ เป็นสิง งาแกะนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นสิงงาแกะนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไปนะจ๊ะ รายการถัดไปก็จะเป็นสิงงาแกะแต่ว่าเป็นตัวเล็กนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นกระเช้านาคนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นกระเช้านาคนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้า เป็นแพะแกะนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นแพะแกะนะจ๊ะ น้องพรก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาจากอะไรเนาะ เป็นเนื้ออะไรเนาะ รายการถัดไปจ้า รายการถัดไปก็จะเป็นเขี้ยวเสือแกะนะจ๊ะพี่ๆเขี้ยวเสือแกะนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะรายการถัดไปนะจ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรน้องพรขออนุญาตเรียกว่าพระเหรียญเก่าไม่ทราบที่แล้วกันเนาะพระเหรียญเก่าไม่ทราบที่แล้วกันนะจ๊ะ น้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยเลี่ยมเงินเก่าเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะรายการถัดไปจ้ะรายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆพระสมเด็จเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบนะจ๊ะสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ หรือว่าพี่ๆท่านใดนะจ๊ะที่ไม่สะดวกแอดไลน์เนาะก็สามารถโทรหาน้องพรได้เลย เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ต่อไปก็จะเป็นกะลาแกะเก่าเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋า กะลาแกะเก่าเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ เลี่ยมเงินหนาๆสวยๆแบบนี้เลยนะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆ สวยเลยนะจ๊ะ อันนี้สวยเลยนะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไปนะจ๊ะ รายการถัดไปก็จะเป็น พระเนื้อดินเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ พระเนื้อดินเลี่ยมเงินนะจ๊ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ น้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ พระเนื้อดินเก่านะจ๊ะพระเนื้อดินเก่า อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบ ชัดๆเนาะเผื่อมีพี่ท่านใดสนใจนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะพี่ๆรายการถัดไปนะจ๊ะก็จะเป็นรูปถ่ายเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆรูปถ่ายเลี่ยมเงินเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะรายการถัดไปนะจ๊ะ รายการถัดไปก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนหลวงพ่อโสธรนะจ๊ะพี่แต่ว่าเป็นเนื้อผงเบาๆเนาะ เลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะรายการถัดไปนะจ๊ะ รายการถัดไปก็จะเป็น พระสมเด็จนะจ๊ะพระสมเด็จเลี่ยมเก่าๆหลัง หลังรูปอะไรอะใบโพธิ์เหรอจ๊ะหลังรูปใบโพธิ์เนาะ ถ้าน้องพรเรียกผิดต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะพี่ๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะพี่ๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นพระปก แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าเป็นพระปก ที่ไหนเนาะ พระปกที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าน้องพรได้มาเลี่ยมเงินเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะ ข้างใน ข้างในเหมือน เหมือน เหมือนเป็นแบบว่า เคลือบทองอะค่ะ ข้างในเหมือนเคลือบทองอะไรแบบนี้ค่ะพี่ๆ เคลือบทองนะคะ เนี่ยจ้ะพี่ๆ เป็นเคลือบทองนะจ๊ะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการถัดไปจ้ารายการถัดไป อันนี้ก็จะเป็นพระเหรียญ พระเหรียญนะจ๊ะเก่าไม่ทราบที่แต่ว่าเลี่ยมเงินเนาะ พระเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่แต่ว่าเลี่ยมเงินเนาะ รายการถัดไปจ้ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นหลวงปู่ทิมพระหลวงปู่ทิมนะจ๊ะรูปหล่อพระหลวงปู่ทิมแต่ว่าเป็นงาแกะนะจ๊ะพี่ๆเป็นงาแกะนะจ๊ะน้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยเลี่ยมเงินเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆน้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะและชอบเนาะสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะสำหรับคลิป อี พี ที่ หกสิบสี่ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ น้องพรฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ และก็จะสามารถไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรด้วยนะจ๊ะ ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรเนาะสำหรับคลิป อี พี ที่ หกสิบสี่ ก็มีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าชอบสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ พี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า เลยนะจ๊ะพี่ๆเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะสำหรับคลิป อี พี ที่ หกสิบสี่ ก็มีประมาณนี้เนาะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลย น้องพรต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กดติดตามหรือว่าอุดหนุนน้องพรทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะคะ วันนี้น้องพรต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ